สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านคลองลึกนะครับ ซึ่ง ติดด่านพรมแดน ไทยกัมพูชาครับ ตอนนี้ก็มารอซื้อตั๋วรถไฟยามเช้า เพื่อกลับกรุงเทพ หลังจากวันนี้มาเที่ยวคาสิโนก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ ก็คือ เอาเงินมา10,000ประเภทเดิมพัน โลห้องนอนไม่ได้ กูก็ไม่นอนเล่นเสียกูก็กลับบ้านประมาณนั้น ก็เลย ออกมาประเภท ตูต้องกลับบ้านนะครับ เพราะวันนี้ โดนแหลกลานเลย ก็คือ10,000นั่นแหละที่เอามา มันไม่สามารถที่จะโลชิปห้องนอนได้ มันทำไม่ได้ถึง 25,000 28,000แล้ว ตอนนี้เขาให้โลห้องที่ 30,000ครับ มันก็คือ ได้แล้วก็โดนมารอบนี้รู้สึกแย่กว่าทุกรอบเพราะว่า มันเหมือนกับความผิดพลาดมันอยู่ที่ตัวเรา ก็ลองออกไปแบะ ลายใหม่ลองดูไม่เชื่อมั่นใน การเดินลายอะไรของตัวเองเดินหมากก็เลยโดนประมาณนั้น ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางเพื่อจะกลับบ้านนะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ ตอนเช้าที่หน้าด่านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ออกมาที่สถานีรถไฟกลัวไม่ทันครับวันนี้ เพราะว่ารถไฟออก 6:50นี่ก็เป็นเวลา 6:30แล้ว พวกที่ติดในด่านก็รีบจะเป็นจะตาย <laughs> ครับก่อนขึ้นรถไฟกลับผมจะให้ดูสภาพบรรยากาศยามเช้า ที่หน้าด่านหน่อยหนึ่ง ก็ทั้งคนข้ามไปมาทำงานทั้งคนค้าขายทั้งส่งเด็กไปโรงเรียนก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ เพื่อรอข้ามด่าน ตอนนี้อันนี้คือหน้าด่าน ที่บ้านคลองลึกครับ เนี่ยก็รอรถไฟมาครับ ประตูยังไม่เปิดเลย รถไฟยังไม่มา คนก็เลยรอซื้อตั๋วข้างในเมื่อสักครู่ผมเข้าไปละ ตั๋วก็ยังไม่ได้เปิดขายเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศยามเช้า ที่หน้าด่านครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะถ่ายสถานีรถไฟ แต่ละสถานีให้ดูเวลารถไฟผ่านนะครับ ก็ไม่ได้ จะได้ดูแต่ละสถานีว่าเป็นยังไง ก็คือสถานีรถไฟอรัญญประเทศนะครับ เป็นสถานีที่สองออกจาก สถานีบ้านคลองลึกมา ประมาณนั้นนี่ก็คือ สภาพ สถานีรถไฟอรัญญประเทศเดี๋ยวผมจะให้ดูสัก 2-3 สถานีทางผ่านกลับกรุงเทพเพราะว่า รอบนี้อาจจะหยุดนานหน่อยครับเพราะว่า นั่งได้ครับ ตรงนี้ก็นั่งได้ ทำมาแล้ว ก็ มีเจ้าหน้าที่เข้ามาถ่ายรูป นี่คือสถานีรถไฟอรัญญประเทศครับ ไม่ทัน ไม่ทันทันไม่ทัน มีผู้โดยสารพยายามจะวิ่งขึ้นรถแต่ว่าเขารอครับเขารอเนี่ย โอเค ก็แบบมาแบบยนตัวซื้อตั๋วบนรถ มีคนพิการครับ ก็ถ้าคนไม่พร้อมเจ้าหน้าที่ก็จะโบกธงแดงครับถ้าพร้อมก็จะโบกธงเขียว ให้ออก อรัญญประเทศ สภาพบนรถไฟคนก็จะขึ้นมากันเต็ม จะให้ดูสภาพของอำเภออรัญญประเทศไกลๆคือนี้คือตัวอำเภอครับทางโน้นเป็นโรงพยาบาลตัวตลาดจะอยู่ด้านนี้ ก็ นี่เป็นโรงแรม ดูเงียบๆ
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสระแก้วไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถ ศาลาลำดวน สถานีบ้านแก้ง ที่หยุดรถฟ้าโปงสถานีหนองสัง และทุกๆสถานีตลอดไปทางสถานีกรุงเทพครับ
สระแก้ว
ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ของเราจากเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาที่275รับส่งผู้โดยสารจากสถานี กรุงเทพปลายทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับท่านผู้โดยสารความประสงค์จะเดินทางไปด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนำสิ่งของและสัมภาระ ขึ้นจากฐานที่นั่งบนขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ให้ชมบรรยากาศที่สถานีกบินทร์บุรีครับ ก็เป็นอีกสถานีใหญ่สถานีหนึ่งเป็นอำเภอในปราจีนบุรี
ขบวนรถเที่ยวนี้ เมื่อออกจากสถานีกบินทร์บุรีไปแล้วยังส่งผู้โดยสาร ป้ายรถกบินเก่าสถานีหนองสังและทุกๆสถานีตลอดปลายทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกครับ
สถานีกบินทร์บุรีครับ กบินทร์บุรีครับ สถานีรถไฟปากพลี ให้ดูสถานีรถไฟโยธกาครับสถานีนี้ ที่จะให้ดูก็คือ เนี่ยทาสีสวยงาม สีส้มออกสีส้มครับมันสถานีรถไฟเล็กๆ โยธกา นี่ตัวสถานี สวยดี โยธกาครับ สถานีรถไฟปากพลี อันนี้คือสถานีประจันตคาม คนที่รอ มันก็จะรอรถไฟขาล่องเข้ากรุงเทพ ที่จะให้ดูก็คือตัวสถานีคาถาสีเหลืองสีส้ม สีส้มสวย ผมไม่แน่ใจปกติเขาจะรอสับหลีกกันที่น่าจะเป็นกบินทร์บุรีครับ อันนี้สถานีประจันตคาม อยู่รอบๆบรรยากาศ